สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังสาระดีๆกัน ฉันอยากจะฝากคุณผู้ดูสักนิดหน่อยนะคะ ถ้าคุณผู้ดูชื่นชอบสาระที่เรานำมาเสนอ และอยากให้กำลังใจกับทีมงานที่จัดทำ ฝากคอมเมนต์ รูปหัวใจน่ารักน่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และอย่าลืมสำหรับคนที่ชื่นชอบแต่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดให้เราด้วยนะคะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปรับชมกันเลยค่ะ
มาคุยกันเรื่อง Kinder Morgan หรือ KMI กันดีกว่าครับ บริษัทนี้เนี่ยเขาเปรียบตัวเองไว้เป็นเหมือนทางด่วนครับ เป็นทางด่วนสายพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือเลยก็ว่าได้ แล้วไอ้ทางด่วนที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วล่าสุดผลประกอบการของเขา มันมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกันครับ คือพอเราพูดถึงบริษัทพลังงานเนี่ย ภาพในหัวส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลใช่ไหมครับ แต่สำหรับ KMI นี่ไม่ใช่เลยครับ ลบภาพนั้นไปก่อนเลย ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ เขาไม่ใช่คนขุดหาทอง แต่เขาคือคนที่สร้างและเป็นเจ้าของถนนทุกเส้น ที่รถขนทองทุกคันต้องวิ่งผ่าน ไม่ว่าจะขนไปไหน ยังไงก็ต้องจ่ายค่าผ่านทางให้เขา นี่แหละครับโมเดลธุรกิจของเขา เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆ นี่แหละครับ คือหัวใจของธุรกิจ KMI เลย การเป็นทางด่วนสายพลังงาน จุดเด่นของโมเดลนี้คืออะไร ก็คือเขาไม่สนเลยครับว่าราคาน้ำมัน ราคาก๊าซในตลาดโลกมันจะขึ้น จะลง จะผันผวนแค่ไหน ไม่ใช่เรื่องของเขาเลย หน้าที่ของเขาคือเก็บค่าผ่านทางอย่างเดียว ใครจะขนอะไรผ่านท่อของเขาก็ต้องจ่ายเงิน มันเลยทำให้รายได้ของบริษัทเนี่ยมันนิ่งมาก มั่นคงสุดๆ คาดการณ์ได้ง่าย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นอะไรที่นักลงทุนชอบมาก โอเค และนี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ เราจะมาทำความเข้าใจโมเดลธุรกิจทางด่วนพลังงานของเขากันก่อน จากนั้นไปเจาะลึกผลประกอบการล่าสุด แล้วมาวิเคราะห์กันว่ามีปัจจัยบวกอะไรที่น่าสนใจ และมีความเสี่ยงอะไรที่ต้องระวัง ก่อนจะไปดูกันว่าก้าวต่อไปของ KCMI จะเป็นยังไง เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่ทำให้ KMI ถูกจับตามองกันเป็นพิเศษในช่วงนี้เลย นั่นก็คือผลประกอบการไตรมาสล่าสุดของเขาครับ คือพอรายงานฉบับนี้ออกมาเนี่ย มันมีทั้งเรื่องดี แล้วก็เรื่องที่ เอ๊ะ น่าแปลกใจอยู่เหมือนกัน มันเป็นภาพที่ดูขัดแย้งกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวดีก่อนเลย ตัวเลขรายได้ครับ โอ้โห แข็งแกร่งมากครับ 4.15 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยไม่ใช่แค่โตขึ้นจากปีก่อนหน้านะครับ แต่ยังเอาชนะตัวเลขที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ด้วยซ้ำพูดง่ายๆก็คือ รถวิ่งบนทางด่วนของเขาเนี่ยแน่นเอียดเลยครับ แต่ เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องราวมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้น เพราะพอเราเลื่อนลงมาดูอีกบรรทัดหนึ่ง ซึ่งก็คือกำไรต่อหุ้น หรือ EPS ตัวเลขที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เงินมันเหลือถึงมือนักลงทุนจริง ๆ เท่าไหร่ ตรงนี้แหละครับ ที่เรื่องมันพลิก และนี่แหละครับ คือความขัดแย้งที่ว่า ฝั่งรายได้เนี่ยทำได้ดีกว่าที่คาด แต่พอมาดูฝั่งกำไรต่อหุ้น กลับทำได้ต่ำกว่าที่คาดไปนิดหน่อย ซึ่งไอ้ความแตกต่างที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยนี่แหละครับ ที่มันทำให้เรื่องนี้น่าสนใจ และเป็นเหตุผลที่เราต้องมาขุดดูกันต่อว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาล่ะ ถึงแม้ผลประกอบการมันจะออกมาแบบมีเรื่องให้คิดนิดหน่อย ก็ไม่ได้แปลว่าอนาคตของ KMI จะไม่ดีนะครับ ตรงกันข้ามเลย มันมีมุมมองอีกด้านที่สดใสมากๆ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าทำไมหลายคนถึงยังมองว่าบริษัทนี้มีโอกาสเติบโตอีกมหาศาล มาดูฝั่ง bull case กันบ้าง ฟังคำพูดนี้ดูสิครับ นี่มาจากปากของคุณริชาร์ด ดีคินเดอร์ ซึ่งเป็นทั้งผู้ก่อตั้งและประธานบริษัทเองเลยนะครับ เขาบอกว่าเราอยู่ในยุคที่อเมริกาเป็นผู้นำด้านพลังงานของโลกอย่างแท้จริง คือมันสะท้อนความเชื่อมั่นแบบเต็มเปี่ยมเลยว่า การที่อเมริกากลายเป็นผู้ส่งออกพลังงานเบอร์ต้นๆของโลกเนี่ย มันคือโอกาสทองที่จะทำให้ทางด่วนของ KMI เนี่ยมีรถวิ่งเยอะขึ้นไปอีกขั้นเลย และมันก็ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ นะครับ เพราะถ้าเรามาดูตัวเลขจริง ๆ KMI มีโปรเจกต์ที่รอทำอยู่ในมือ หรือที่เรียกว่า Backlog เนี่ย มูลค่าสูงถึง 9.3 พันล้านดอลลาร์ โอ้โห นี่มันคือเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตในอนาคตชัดๆ เลย และที่สำคัญคืออะไร คือ 90%ของโปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องของก๊าซธรรมชาติล้วนๆ ซึ่งเป็นพลังงานที่ตอนเนี้ยทั่วโลกต้องการตัวมากที่สุดเลยครับ ปัจจัยบวกมันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ลองดูนี่สิ ความต้องการ LNG หรือก๊าซธรรมชาติเหลวเนี่ยทั่วโลกกำลังพุ่งสูงขึ้น แบบไม่มีใครหยุดอยู่ แล้ว KMI คือใคร เขาคือคนส่งก๊าซไปให้โรงงาน LNG เกือบ 40%ของทั้งอเมริกานะครับ แถมโปรเจกต์ในมือกว่าครึ่งก็ยังไป support โรงไฟฟ้าอีก แต่ที่เด็ดที่สุดเลย คือความเชื่อมั่นจากคนใน ประธานบริษัทเนี่ยเพิ่งจะควักเงินตัวเองเกือบ 26 ล้านดอลลาร์ ซื้อหุ้นเพิ่มไปอีก 1 ล้านหุ้น สัญญาณมันชัดเจนขนาดนี้ คือเขามั่นใจในอนาคตของบริษัทแบบสุด ๆ เลยครับ ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ โปรเจกต์ก็เยอะ คนในก็เชื่อมั่น แต่มันมีแต่ครับ ด้วยแนวโน้มที่ดูเป็นบวกขนาดนี้ แล้วมันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้างล่ะ เพราะทุกการลงทุนมันมีสองด้านเสมอ เราต้องไปดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างครับ โอเค เพื่อให้เห็นภาพที่ครบถ้วนนะครับ เราจะมาดูฝั่ง bear case กันบ้าง มาดูกันว่ามันมีเหตุผลอะไรที่เราต้องระมัดระวัง หรือมีความท้าทายอะไรที่ KMI กำลังเผชิญอยู่
มาดูกันทีละข้อเลยครับ ความเสี่ยงแรกเลย เรื่องการเงิน คือ KMI เนี่ยมีหนี้สินเยอะมากนะครับ อัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อ EBITDA อยู่ที่ 3.9 เท่า พูดง่ายๆคือมีหนี้เกือบ 4 เท่าของกำไรที่ทำได้ในแต่ละปี ถือว่าสูงเลยทีเดียว ต่อมาคือเรื่องกลยุทธ์ระยะยาว อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ คือโลกกำลังมุ่งไปสู่พลังงานสะอาดใช่ไหมครับ แล้วธุรกิจท่อส่งเชื้อเพลิงฟอสซิลแบบนี้ ในระยะยาวมันจะเป็นยังไง นี่คือคำถามสำคัญเลย ยังไม่พอครับ เรื่องการแข่งขันก็ดุเดือด มีบริษัทใหม่ๆ สร้างท่อส่งมาแข่ง ซึ่งอาจจะทำให้ค่าผ่านทางของ KMI ถูกลงในอนาคตได้ และสุดท้ายโปรเจกต์ที่ว่าใหญ่ๆเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงของมันเอง ทั้งเรื่องความล่าช้าหรือต้นทุนที่อาจจะบานปลายได้ครับ แล้วก็มีอีกข้อมูลหนึ่งที่มาตอกย้ำฝั่ง Bear Case นะครับ ก็คือการคาดการณ์ของบริษัทเองนี่แหละสำหรับกำไรต่อหุ้นในปี 2025 ตัวเลขที่บริษัทให้มาเนี่ยมันต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดกันไว้นิดหน่อย แม้จะนิดเดียว แต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่าขนาดคนในเองก็ยังมองว่าปีข้างหน้าเนี่ยมันมีเรื่องท้าทายรออยู่เหมือนกัน เอาละครับ เราเห็นทั้งฝั่งที่เป็นบวก และฝั่งที่น่ากังวลของ KMI ไปแล้ว ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วก้าวต่อไปของเขาจะเป็นยังไง อนาคตของทางด่วนสายพลังงานเส้นนี้จะไปในทิศทางไหน
ถ้าจะให้สรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันคือการต่อสู้กันของสองขั้วนี้เลยครับ ขั้วแรกคือการเติบโตที่มีโปรเจกต์ในมือมหึมา กับอีกขั้วหนึ่งคือความเสี่ยง ทั้งจากหนี้สินมหาศาลและการดำเนินโครงการ ขั้วที่ 2 คือความมั่นคงของโมเดลธุรกิจแบบเก็บค่าผ่านทาง ที่ต้องมาเจอกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่กำลังมุ่งสู่พลังงานสะอาด และสุดท้ายคือกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งมันก็ทำหน้าที่เป็นกันชนให้กับภาระหนี้ที่สูงถึง 50%ของทุนบริษัท มันคือการชักเย่อกันของปัจจัยเหล่านี้แหละครับ
และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้าย คำถามที่เป็นเดิมพันอนาคตของ Kinder Morgan เลยก็ว่าได้ ว่ายักษ์ใหญ่รายนี้จะสามารถใช้จุดแข็งคือความมั่นคงของกระแสเงินสด มานำทางบริษัทให้ผ่านพ้นทั้งเรื่องหนี้สิน และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกพลังงาน เพื่อไปคว้าโอกาสเติบโตที่รออยู่ข้างหน้าได้สำเร็จหรือไม่ คำตอบของคำถามนี้ล่ะครับ ที่จะเป็นตัวตัดสินว่าทางด่วนสายพลังงานแห่งนี้ จะยังคงเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอเมริกาต่อไป หรือจะค่อยๆ กลายเป็นเพียงอนุสรณ์ของยุคสมัยที่ผ่านไป
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบเลยนะคะ ถ้าหากคุณชื่นชอบสาระดีๆ ที่เรานำมาเสนอแบบนี้ในทุกวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลย แล้วเราจะนำสาระแบบนี้มามอบให้คุณในทุกๆวัน และถ้าคุณอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จากทำ ฝากคอมเมนต์หัวใจน่ารักน่ารักให้กับทีมงานด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ